เอาละครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FCMobile กันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวโยฮัน CRUYFF นะครับผมในโหมด เมเนเจอร์ เล่นในตำแหน่ง RW หรือว่าปีกขวานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเพื่อนๆเนี่ยถึงชอบเอานักเตะกองหน้าอย่างโยฮัน CRUYFF เนี่ยไปเล่นในตำแหน่งปีกขวากันซะส่วนมากนะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะฮะส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้ทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะส่วน Star Pass นะครับผม เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทเหลือเพียง หกร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะฮะแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมสามารถไปอุดหนุนได้เลยทั้งสองช่องทางนะฮะลิงก์ใต้คลิปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะฮะทางด้านของโยฮัน CRUYFF นะครับผมนะ ตำแหน่งหน้าเป้าแต่คนชอบจับไปเล่นตำแหน่ง RW หรือว่า LW นะปีกซ้ายปีกขวาเรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะฮะมีความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมก็อัพเป็นทางด้านของสายฟ้านะครับผมนะอัพเป็นทางด้านของสายฟ้าอย่างเดียวเลยเนาะจะได้แบบวิ่งเร็วๆเนาะ sprint ตัวดีๆนะฮะคุณสมบัติพิเศษก็จะมีทางด้านของเปลี่ยนเลนนะครับผมเหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงสายก้อยตัวนี้เนี่ยยิงมุมอับได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบสไตล์แบบนักเตะยิงอัดมุมเนาะมุมแคบๆอะไรประมาณนี้นะฮะผมก็ได้ทำการเอาไปยืนในตำแหน่งปีกขวาไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของไฮไลท์นะครับผมในเกมที่ผมได้ทำการไป เล่นในโหมด Manager กันดีกว่านะครับว่าทางด้านของโยฮัน CRUYFF เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับผม เอาละครับผมเริ่มต้นมานะฮะก็จะเป็นนักเตะทีมของเรานะครับผมนะก็จะมีโยฮัน CRUYFF ยืนอยู่ที่ปีกขวานะฮะฝั่งเขาก็จะมีจิโนล่าฮาแลนด์เควินเดอร์บอยนะครับผมนะนักเตะก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการเริ่มต้นเกมมาเลยนะครับผมนะนี่ฮะจ่ายไปครับผมตัดออกไปให้ทางด้านของซีดานนะฮะ เลี้ยงมาฮะเตโอจ่ายบอลพลาดนะครับผมนะจ่ายฉีกเพื่อนไปนิดนึงนะฮะ โรดี้ โอ้โหเปิดยาวมาให้ฮาแลนด์ครับผม จ่ายมาทางด้านของโรลบองตัดได้ฮะ ฟิลิปลามยังไม่ได้อัพเม็ดนะครับผมยังไม่ได้อัพเลเวลเลยนะยังเป็นเม็ดเทาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหานักเตะที่ speed เร็วๆเนี่ยสักตัวหนึ่งนะฮะมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับผมนะก็น่าจะเอาเป็นฟิมปงนะตอนนี้ นักเตะปีกอ่า speed ต้นจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นเลยนะถ้าเราหานักเตะที่เป็นแบ็คความเร็วสูงนะฮะน่าจะพอถูไถได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นตัวปักหลักสู้อะไรเงี้ยนะฮะน่าจะ อ่าเล่นได้ยากนะครับผมเวลาหลุดแล้วก็น่าจะหลุดไปเลยอะเนาะ นี่นะฮะฟิลิปลาม โอ้โหเชดนี่เซฟได้ครับผมโกตัวใหม่ของเรานะฮะอันนี้ ทางด้านของเชดนี่นะฮะเพิ่งได้มาในราคา สองร้อย เอ็ม เลยนะเพิ่งลงไปในชุมชนนะครับผมใครยังไม่ได้ดูก็ สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับ โยฮันครับปั่นมาลูกนี้เรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ เล่นในตำแหน่งปีกขวาแต่ว่าสามารถวิ่งผ่านได้ทั่วสนามเลยนะฮะอันนี้ก็วิ่งตัดเข้าในมานะฮะ อยู่ในตำแหน่งแบบ หน้าเป้าเลยนะครับผมแล้วก็ยิงไปโค้งๆนะฮะ ปึ้ง เรียบร้อยฮะหนึ่งลูก คือบางครั้งบางทีมันตัดเข้ามานะครับผมยืนในตำแหน่งของฟานบัตเทนได้เลยนะเพราะว่าฟานบัตเทนบางครั้งบางทีลงต่ำนะครับผมนะ ลงไปล้วงบอลนั่นแหละนะฮะ เป็นหน้าเป้าที่สามารถจ่ายบอลได้ด้วยนะสำหรับฟานบาเทน เขี่ยออกมาฮะกุลิต ฉีกไปฮะเบลลิงแฮมทำชิ่งครับผมโอ้โหจ่าย เลยไปนิดนึงฮะ ฮาแลนด์โรดี้เควินเดอร์บอยฮะ นี่ครับผมจูดเบลลิงแฮมลงไปเล่นเกมรับนะฮะ speed มาแล้วลูกนี้ยังไงเอ่ย เรียบร้อยครับผมประตูที่สองในครึ่งแรกนะฮะสำหรับโยฮันครับนะครับผม หาช่องดีมากนะผู้ชม หาช่องโคตรดีนะครับผมนะ โอ้โหยิงดอกนี้ ตรงเลยนะฮะ จบไปครึ่งแรกนะครับผมนะนำอยู่หนึ่งประตูต่ออ่าสองประตูนะฮะขออภัยสองประตูต่อศูนย์นะครับผมในครึ่งแรกนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในครึ่งที่สองนะฮะ จีโนล่าครับผมเควินเดอร์บอย จีโนล่าฮะอันเดอร์เฮเลล่า ฮาแลนด์ครับผม ยังเลี้ยงเองอยู่ฮะจ่ายมาที่โค้ช โรดี้ จีโนล่าครับผม เตโอเฮอร์นันเดสเลี้ยงขึ้นมาเองฮะ จ่ายหรือเปล่าโอ้โหมันจ่ายเลยไปนิดนึงครับผมกาเบียว ตัดบอลได้ฮะ จีโนล่าอีกแล้วฉีกออกมาฮะ ปีกขวา จ่ายครับผมเดอะบอยทำชิ่งกันสองคน ยังได้อยู่ โอ้โหโทนี่โค้ชจิ้มมาดอกนี้ครับผมเตโอ ตัดออกมาได้ฮะ โยฮันครับจ่ายให้ ฟิลิปลามฮะไปแล้วฮะ โหโดนดักอยู่สองตัว จ่ายกลับหลังโอ้โห เมื่อกี้นี้ถ้าทำชิ่งไปได้นี่หลุดไปถึงฟานวัตเทนนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ เกือบไปฮะเซเนดีซีดานนะครับผม จบเสาสองได้ดีมากๆนะสำหรับซีดานนะครับผมคนอื่นเขาบอกว่าเล่นไม่เข้ามือขายทิ้งแต่ผมยังใช้งานอยู่นะซีดานนี่ถือว่ายิงได้สองเท้านะฮะแถวสองนี่เก็บเรียบเลยนะครับผม จ่ายออกหลังไปฮะ หาแล่นออกนะครับผม โยฮันครับ ตัดเข้าในมาให้กุลิต ยังไงเอ่ยโดนประกบสองตัว ปาดเข้ามาฮะ ซีดานอีกแล้ว ยิงเองโอ้โหไม่ยิงครับผมเมื่อกี้ถ้าซีดานยิงนี่ผมว่าได้นะน่ะ เสียดายเลยครับผมนะ ใจกว้างจ่ายให้เพื่อนครับผมยังอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์เหมือนเดิมฮะ เดวิดจ่ายมาให้จิโนล่าครับผม เจอลาด ทำชิ่งนะฮะหน้าประตูหลุดมา กระตุกอยู่นิดนึงโอ้โหเรียบร้อยครับผมอันเดอร์เฮเลล่าฮะ นักเตะเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแล้วก็ พี เอส พี เอส จี นะฮะ โดนนาทีสุดท้ายครับผมคนดู สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรียบร้อยฮะ จบนะครับผมทางด้านของโยฮันครับหลอดยังเหลือครึ่งหนึ่งอยู่เลยนะท่านผู้ชมสามารถเล่นได้ครบเก้าสิบนาทีนะกุลลิตซีดานเบลลิงแฮมนี่คือเล่นได้ครบเก้าสิบนาทีเลยนะครับผมยังหลอดเขียวครึ่งหนึ่งอยู่เลยนะฮะ ส่วนทางด้านของอ่าการจบสกอร์แล้วก็เรตติ้งนะครับผมเราไปดูทางด้านของเรตติ้งกันด้วยนะฮะสำหรับทางด้านของโยฮันครับในรอบนี้นะฮะ โอ้โห อัตราการครองบอลห้าสิบห้านะตอนนี้ โยฮันครับเป็น Man of the Match ในรอบนี้นะฮะ แปดจุดหก เลยนะท่านผู้ชม ทำสองประตูนะครับผมนะ ในรอบนี้นะฮะก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็น่าสนใจเช่นกันสำหรับใครที่อยากจะจับไปยืนในตำแหน่ง อ่าแบ็คอ่าปีกขวานะขออภัยปีกขวานะครับผมนะก็สามารถที่จะ เอาไปเล่นได้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมในตัวของโยฮันครับเราสามารถโยกไปเล่นในตำแหน่งปีกขวาได้หรือว่าจะเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าก็ได้เช่นกันนะฮะรูปร่างก็ไม่ได้แบบบางกล่องจนเกินไปนะแต่ถามว่าบางไหมก็ถือว่าบางอยู่นะครับผมแต่เป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวสูงเนาะแล้วก็หาช่องได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะฮะเก่งทั้ง manager แล้วก็โหมด head to head เช่นกันนะครับผมอัพสายฟ้าให้แกเนี่ยโอ้โหวิ่งแบบ หายอะนะครับผมนะวิ่งทีนี่คือแบบว่า ลอยละลิ้วเลยแหละนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกยิงยากๆนะครับผมนะลูกยิงยากๆเนี่ยคือมีให้เห็นตลอดเลยนะฮะแล้วก็เวลาแบบว่าได้ ปั่นโค้งปั่นยิงสักทีนึงเนี่ยก็คือตรงเป็นตุงเลยนะครับผมสำหรับโยฮันครับนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะซื้อมาใช้งานก็ซื้อมาใช้งานได้เลยตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แพงจนเกินไปสำหรับเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับผมนะก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะใครชอบใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะฮะส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมอยากดูตัวไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับผมสอบถามได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่าแต่ละตัวเนี่ยสไตล์เป็นยังไงเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม